ภูลมโล สวัสดีค่ะ ทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับรายการอสทพาลุย ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ แล้วข้างหลังที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือหมู่บ้านร่องกล้านั่นเอง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ดังแล้วก็ฮิตมากๆในตอนนี้นะคะ เพราะว่าบรรยากาศด้านหลังเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันสวยมากๆเลยใช่ไหมคะ เนี่ยด้านเนี้ยจะเต็มไปด้วยต้นดอกนางพญาเสือโคร่งซึ่งเป็นต้นไม้ที่ออกดอกสีชมพูบานสะพรั่ง แล้วก็ช่วงหน้าหนาวอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยก็เตรียมตัวใส่เสื้อกันหนาวมาเดินเล่น feel ก็คือแบบไม่ต้องเดินทางไปถึงที่ญี่ปุ่นเลยนะ ที่ประเทศไทยเราก็มีเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีโฮมสเตย์หรือว่ามีบ้านพักรีสอร์ทมากมายนะคะ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาพักกัน ตอนเช้าเนี่ยเราสามารถตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อที่จะชมวิวทะเลหมอก แล้วก็วิวพระอาทิตย์ขึ้นได้ด้วยนะคะ ส่วนช่วงเย็นเนี่ยใครที่อยากเห็นพระอาทิตย์ตกเนี่ยก็สามารถมาจุดนี้ได้เหมือนกัน ก็คือเราจะเห็นวิวที่ ต้นนางพญาเสือโคร่งเนี่ยมีแสงแดดสาดส่องลงมา ก็เป็นวิวอีกวิวหนึ่งนะคะที่สวยมากๆเลย ก็แนะนำเลยนะคะว่าใครที่ยังไม่มี plan ที่จะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็ลองมาเที่ยวหน้าหนาวที่นี่กันดูนะคะ รับรองว่าจะต้อง จึ้งมากค่ะทุกคน <laughs> เราเนี่ยเตรียมตัวกันมาพร้อมมากๆเลยค่ะ คือเราเตรียม ชุดเสื้อกันหนาว prop แล้วก็หมวกผ้าพันคอมาเหมือนแบบโอ้โหเหมือนจะไปเกาหลี แต่ว่าเปล่าค่ะที่นี่คือประเทศไทยทุกคนอยากให้มากันเยอะๆนะคะ รับรองว่าจะติดใจ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปที่ภูลมโลกัน แล้วจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามรอดูค่ะ ไปดูวิวกันเถอะไป สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จุดชมวิวภูลมโลค่ะ ด้านหลังที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือนักท่องเที่ยวเยอะมาก เพราะว่าอุณหภูมิตอนนี้ล่าสุดนะคะที่วัดได้คือ แปด องศา สุดยอดเป็นอุณหภูมิเลขตัวเดียวที่แบบ ฟินมาก จะเห็นว่าทุกคนเนี่ยจัด prop กันมาเต็มมาก ไม่ว่าจะเป็นหมวกเสื้อกันหนาวนะคะ ก็คือมาท้าลมหนาวกัน ถามว่าทำไมต้องมารวมตัวกันเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มีไฮไลท์เด็ดมากๆ ก็คือจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านั่นเอง สำหรับการเดินทางขึ้นมานะคะ ก็คือเราเนี่ยสามารถจองรถจากคนในพื้นที่ขึ้นมาได้นะคะ อย่างฝั่งทีมเราเนี่ยขึ้นมาได้เพราะว่าเราก็ติดต่อทางบ้านล่องกล้ามาเนาะเพราะว่าตรงนี้สามารถขึ้นได้จากหลายทางนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นจุดชมวิวที่ หนึ่งภูแต่ดูได้สามจังหวัดโอ้โหจังหวัดไหนบ้างทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็จะมีจังหวัดเลยก็คือภูลมโลนะคะแล้วก็ฝั่งทางนู้นที่เรามากันคือพิษณุโลกนั่นเองโอ้โหสุดยอดมากๆวิวด้านล่างที่เราจะเห็นนะคะก็จะเป็นทิวเขาสวยงามงดงามที่ความสูงเนี่ย ลดระดับแตกต่างกันลงไปซึ่งทางนู้นนะคะเห็นพี่เจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยบอกมาว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรกันเลยทีเดียวส่วนที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะคือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมตรความสูงจากระดับน้ำทะเลนะคะทุกคนไม่ได้แบบเล่นๆฝั่งทางนู้นนะคะก็จะเป็นความสูงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เมตรค่ะแล้วก็ฝั่งนู้นเลยนะคะจะเป็นความสูง หนึ่งพันแปดร้อย เมตรนั่นเองนะคะตรงนี้ก็เขาบอกว่าจะเห็นหมู่บ้านอาที่อยู่ประมาณจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเป็นหมู่บ้านภูทับเบิกแล้วก็เห็นจุดชมวิวแล้วก็มองเห็นวัดภูทับเบิกได้ด้วย โหบอกว่าบอกเลยว่าตรงนี้นะคะแบบครบมากๆเห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นเห็นวิวต้นนางพญาเสือโคร่งที่ออกดอกสีชมพูบานสะพรั่งแล้วก็เห็นวิว ทิวเขาสวยงามมากๆเขียวขจีแบบ เป็นวิวที่ฟินมากๆนะคะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาให้ได้เลยแล้วก็อย่าลืม พกอุปกรณ์กันหนาวกันมาดูค่ะดูสภาพมีถุงมือขาดหมวกแต่ไม่เป็นไรค่ะเรา พกผ้าห่มกันมาค่ะทุกคน <laughs> พร้อมแล้วค่ะ ไปดูวิวกัน ภูลมโล เห็นไหมคะทุกคนด้านหลังนี้นะคะเป็นพระอาทิตย์ไข่แดงดวงโตสวยมากๆแต่ไฮไลท์เรายังไม่จบแค่นี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูต้นนางพญาเสือโคร่งที่มีดอกสีชมพูบานไปหมดเลย ภูเขาทั้งลูกเนี่ยจะถูกย้อมไปด้วยสีชมพูนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า และตามสัญญาค่ะทุกคนด้านหลังที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือแปลงของต้นนางพญาเสือโคร่งค่ะ แล้วความพิเศษของตรงนี้นะคะ คือเราเนี่ยสามารถเลือกจุดที่จะให้รถเนี่ยจอดแวะลงได้นะคะ โดยพี่เขาที่เราจองรถมาเนี่ยเขาก็จะพาเราตะเวนดูรอบๆ ซึ่งภูเขาทั้งลูกเนี่ยถูกย้อมเป็นสีชมพู เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะลงถ่ายรูปที่จุดไหนนะคะ และจุดนี้ค่ะเราเห็นปุ๊บก็ต้องรีบจอดเลย เพราะเราเจอสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เสือโคร่งแต่เป็นน้องวัวนั่นเอง คือน่ารักมากๆ ไม่คิดเลยนะคะว่าจะได้เจอแบบ วัวอยู่ตรงต้นนางพญาเสือโคร่งค่ะ เป็นวิวที่แบบธรรมชาติมากๆ ก็คือแสงอาทิตย์นะคะที่มาแนะนำว่าให้มาช่วงประมาณสักช่วงเช้าเนาะเราขึ้นไปดูจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นกันแล้วก็สายๆนิดนึงเราก็ลงมาแสงที่กำลังลอดผ่านต้นดอกนางพญาเสือโคร่งเนี่ยจะเห็นเลยว่า ดอกเนี่ยเป็นสีชมพูสดใส ถ้าเรามาช่วงที่มันยังฟ้าครึ้มนิดนึงอะค่ะ ดอกมันอาจจะออกโทนม่วงๆมืดๆนิดนึงเนาะ แต่ถ้าพอโดนแสงแดดแล้วเนี่ยเราจะเห็นสีชมพูที่สว่างมาก สดใสแล้วก็น่าที่จะเดินถ่ายรูปมากเลยนะคะ บรรยากาศตรงนี้เนี่ยโดยรอบก็คือจะเห็นเป็นทุ่งหญ้าสีเขียว สะท้อนกับแสงแดด แล้วก็มีน้องวัวที่กำลังชมวิวอยู่ แล้วก็มีต้นเนี่ยเรียงรายเนี่ยมองเห็นรอบๆสามร้อยหกสิบองศารอบตัวเรานะคะ เป็นสีชมพูหมดเลยสวยมากๆค่ะ แนะนำว่าถ้าใครอยากจะมาเห็นวิวสวยๆแบบนี้นะคะ ให้วางแผนเดินทางมากันได้ตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมจนถึงกลางเดือนมกราคมค่ะ เพราะว่าเจ้าดอกนางพญาเสือโคร่งเนี่ยไปเร็วมากๆนะคะ คือสามารถเช็คได้ตาม เพจอุทยานแห่งชาติ ก็คือแนะนำเลยให้ไปติดตามเพจอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเอาไว้นะคะ เพราะว่าในนั้นเนี่ยจะมีการอัปเดตอยู่เป็นระยะว่าอ่ะดอกนางพญาเสือโคร่งบานแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าไปติดตามกันได้ หรือไม่ก็เข้ามาติดตามในเพจอนุสารณ์อสทค่ะ รับรองว่าเราจะอัปเดตแบบเรียลไทม์เลยว่าวันที่เท่านี้ดอก นางพญาเสือโคร่งกำลังบานอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เข้าไปติดตามกันได้ แต่ตอนนี้ต้องขอตัวไปเดินดูรอบๆก่อนนะคะ เพราะว่ามันสวยมากจริงๆค่ะทุกคน อยากให้มากันเยอะๆ ไปกัน